ครับ อะไรวันนี้น้องเกดกับน้องกิต จะพามาปั่นจักรยานกัน เร็วเร็วเร็วมาเลยครับ
ใช่ใช่ใช่
เริ่มมาแล้วมาแล้ว เบรกด้วยเบรกด้วยเบรกด้วย มาแล้วมาแล้ว เอาเอาเดี๋ยวตอนกลับตอนกลับพร้อมยังเดี๋ยวรอก่อนรอน้องก่อน กิดมา พร้อมหรือยังออกมา
พร้อมแล้ว โอเคตั้ง
อะไรกิดเกตพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
นะแข็งแรงก่อนแข็งแรงก่อนแข็งแรง ว้าว
เอาใช้ไว้ได้
อ่าหนึ่งสองสามมาเลย
สองสาม
เบาเบาเบาได้เบาเบาได้เบา
ไปยังไป
โอ้ยน้องกิดถึงไหนแล้วน้องกิดถึงไหนแล้ว
ไปนะเย้เรากินแพ้
เย้
เรากินแพ้ใช่ไหม กลับหลังกลับหลัง
แล้วความยังเดี๋ยวจอดจอดจอดรอก่อนแข็งแรงก่อน
เย้ จ้า
มาเลย พร้อมยัง มาได้แล้ว ชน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 อย่าชนนะ
เอ๊
เออ
หยุดเลย
หยุดหยุดหยุดมาจอดแข็งแรงก่อน เช่นนี้ แข็งแรงยัง แข็งแรงก่อน ไหนแข็งแรง ใครแข็งแรงสุด ชื่ออะไรน้องอะไรเนี่ย
น้องไก่ค่ะ
น้องอะไรครับ
น้องกี่ครับ
น้องอะไรครับ
น้องกี่ครับ
น้องกิตครับ ไม่พูดเลยน้องกิตแข็งแรงครับ มา
ไปเลยค่ะ
ออกมาเลยครับ
เรา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เราใช่ใช่
โอ้ยโอ้ย
เราใช่เราเลยใช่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 จอด
ถึงหรือยังครับ
แล้วค่ะ
ว้าว
มา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนครับ
เดี๋ยวก่อนครับ น้องกิตจะไปไหนครับ
น้ากี่สัตว์เนี่ยน้องกี่อยู่ฝั่งนี้ก่อนครับ น้องกี่อยู่ฝั่งนี้
รอน้องกิตก่อนเหรอ
น้องกี่ไปฝั่งนี้ก่อนไปฝั่งนี้
วันนี้เรามาปั่นจักรยานกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพื่ออะไรแข็งแรงอ้าว ไปแล้วเหรอ
หนึ่ง
สอง
สองสามสี่เลย
ไปเลย
ไปเลยวิ่งตามหนูมา
เอาไปหนูตามหมูไปแล้ว
ไปเลยวิ่งไกลนะ ไม่ไกลหนูจะวิ่งเร็ว
ค่ะ ค่ะ
เขไปเลย
โอเคไปเลย
หนึ่งสองสามไปเลยวิ่งเลยไปเลยวิ่งเร็ว
ตามไปเลยตามไปแล้ว ดูข้างหน้า ทันแล้วตามทันแล้วตามทันแล้ว ตามทันแล้ว ตามทันแล้ว ตามทันตามทันตามทันแล้วยัง ไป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 ทันน้องกิตหรือยัง น้องกิตแซงไปแล้วน้องเกดกำลังจะแซงน้องเกดกำลังจะแซงน้องเกดน้องเกดแซงแล้วพี่เกดแซง พี่เกดแซงไปแล้ว โอ้ยโอ้ย โอ้คันใหญ่พี่ภูออกมาแล้ว
แข็งแรงก็แข็งแรง
แข็งแรงก่อนเหรอ ไหนมาแข็งแรงก่อนสิ อ้าวน้องกิตติด ติดอะไรเหรอ อึ๊บอึ๊บอึ๊บไปแล้ว ติดติด อึ๊บอึ๊บล้อลอยล้อลอย ระวังมอไซค์ด้วยระวังเข้าเข้าเข้ามุมเข้ามุม มอไซค์เข้ามุม มอไซค์มาต้องเข้ามุม อ้าวไปดันน้องกิตด้วยดันน้องกิตด้วย
มา
น้องกิตพร้อมหรือยังครับ
พอแล้วค่ะ
แข็งแรงไปแล้วเหรอ
หนึ่ง
ระวังระวังนะระวังพี่ภูนะ ไปแล้วคันใหญ่กับคันเล็กมาเจอกันแล้ว
พี่อ่านไม่ก่อนนี่นี่เลย อย่างนี้เลย
ไปแล้ว เออ ค่อยใส่ เดี๋ยวช่างก็ไปเหยียบแตกอีกให้บ้านเสร็จก่อน โหไปไกลเลย เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ไม่แต่พ่อของหนูเพิ่งปั่นเอง
อีภูคันใหญ่เพิ่งมาสามล้อเลย
ของหนูคนแรงเลยนะ
หลบมอไซค์ด้วยนะมอไซค์อ่ะหลบเข้ามุมก่อนเข้ามุมก่อน
เลย
เข้ามุมก่อน
ไอ้กีมึงไม่ดูหรอก
เฮ้ยเจ็ดเจ็ดเจ็ดใครมาน่ะ เจ็ดเจ็ดว้าย
เกือบเกือบแล้ว
เมื่อกี้อยากได้ภาษาจริงแหละไม่ติดต่อ
ไปแล้วทำพี่ภูไหม ออกไปแล้วครับ น้องเกดกับน้องเกดตามหลังพี่ภูไป อ้าว
อาแม่ อาแม่ อาแม่มาดูนี่มันมีอะไรขอปิดตรงนี้ แมงเงา ฮะ แมงเงา เนี่ย
เหนื่อยไหมครับไหนแข็งแรงก่อนครับ
ไม่เอา
ไม่เอา น้องกิตไม่เอาน้องกิตจะไปไหน
ไม่
แข็งแรงน้องเกดแข็งแรง แข็งแรงก่อน
แม่ของของหนูบอกว่าบอกเลยว่ารถหนูแรงมากเลย
อ่ารถหนูหนูชื่ออะไรอ่ะ
ผมคือสัตว์สมุทรประชาชนนะ
โอ้โหอันนี้คืออะไร
นี่แย่อะ
เออน้องเกดครับ
ไม่ทำไมไม่พูดจริงวะไม่พูดจริงเลยนะ
น้องเกดครับกล้องมาแล้วครับแข็งแรงหน่อยครับ โอ้โหวิ่งผ่านไป
พี่ขอใส่รองเท้า
ไปเลย
อ้าวชนเลยเหรอ
ถอยไปรถหนูไม่เป็นไรเลย
ชนเลย
เราเป็นรถชนเลย
รถชนเลยรถน้องกิจชนเลยน่ะ
เอา
อ้าวชนอีกแล้ว
วัวมีวัวมีขวัญ
อ้าวอ้าวดูสิ อ้าวชนอีกแล้ว
เอา
อ้าว
จะมาทำ
เอา วิ่ง
ออกไปแล้ว ระวังนะครับ ออกไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เจอแม่เมย์แม่เมย์ทำอะไรอ่ะ ไม่ทำอะไรครับ ทำไม่ปากเลยไปแล้วน้องกิตไปแล้วน้องกิต โอ้โห แก๊งได้แก๊งจักรยาน เดี๋ยวกลับมาแล้วพี่ภูกลับมาแล้วพี่ภูกลับมาแล้ว ระวังระวังน้องด้วยระวังน้องด้วย ระวังนะครับน้องเกดผ่านไปแล้วแข็งแรงมากระวังนะคะ
จอ
น้องเกดมาแล้ว แข็งแรง ว้าวตัวตึงครับน้องกิตครับมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วผ่านไปแล้วครับ ไปแล้วครับจักรยานน้อยของเขาว้ายว้ายเบรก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 โอ้ย
มดมดออกมา
มาแล้ว จบคลิปก่อนนะคะบ๊ายบายก่อนค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจบคลิปแล้วนะคะปั่นจักรยานคือกำลังแข็งแรง